ตอนนี้เราได้เข้ามาอยู่ในวัดปทุมแล้วนะคะวัดปทุมวนาราม สถานที่อภัยทานนะคะ ซึ่งในวันนั้นเนี่ย ตอนนี้เนี่ยมันประมาณบ่ายสองโมงครึ่งซึ่งก็เป็นหลังจากเเวลาที่เวทีได้สลายแล้วนะคะคุณณัฐวุฒิบอกบอกว่า ให้เราแยกย้าย เอ่อเข้าวัดปทุมเพราะหวังว่าวัดปทุมคงจะเป็นที่พึ่งพาของพวกเราได้ เขาคงไม่มาฆ่าเราในวัด แล้วเราก็ทยอยกันเข้ามานะคะเนี่ยก็คงจะสภาพอาจจะคล้ายๆนะตอนนี้แต่ในวันนั้นคงจะชุลมุนกว่านี้คงจะไม่ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยขนาดนี้เพราะว่าเราถูกแวดล้อมไปด้วยทหารทั้งนั้น และตรงบริเวณนี้เองนะคะนี่ก็คือเต็นท์ของน้องเกด ที่น้องเกด ได้มาหลบ เอ้ไม่ได้มาหลบขอโทษได้มาตั้งเพื่อที่จะมาช่วยเหลือคนที่หลบเข้ามาในวัดนะคะ โดยเป็นอาสาพยาบาลแล้วก็มีแถบกาชาดติดที่แขนติดที่หน้าอก แล้วเธอก็ทำงานอย่างขมักเขม้นมากในภายในเต็นท์แห่งนี้นะคะ และขณะนั้นเอง ก็ ช่วงช่วงเจ็ดมันค่ำนะคะช่วงที่ว่าจะเป็นช่วงค่ำตอนที่น้องเกดเสียชีวิตซึ่งน้องเกดก็ปฏิบัติภาระหน้าที่ตั้งแต่มาถึงนะคะอย่างขมักเขม้นโดยที่ไม่รู้ว่าวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายของการทำงานของเธอ นี่ก็คือโบสถ์ที่พวกเราหลบใช้เป็นที่หลบกระสุนนะคะช่วงค่ำๆยิงสาดเข้ามา เราก็หลบตาม ที่ที่เห็นที่เห็นนั้นมาเหตุที่เห็นพญานาคอันนั้นคิดว่าน่าจะสร้างใหม่เพราะอาจจะต้องถูกชำรุดจากเศษกระสุนที่โดนเพราะเราก็หลบวิ่งกันอยู่ในนี้มันมีคลิปออกมาเพื่อนๆคงเคยเห็นคลิปนี้ที่ ที่เขาบอกว่าใครยิงเขาไม่ได้ยิงเห็นวิ่งวุ่นกันน่ะหลบอะไรก็ไม่รู้ใช่ทหารยิงหรือเปล่าไม่เห็นมีเลยรูปทหารยิงเห็นแต่คนวิ่งไปวิ่งมาอันนี้คือคำพูดของสสพรรคประชา เขาบอกเรามาวิ่งเล่นกันในนี้ นะคะไม่มีภาพที่ทหารยิงเข้ามาเห็นแต่คนวิ่งหนีกันไปวิ่งหนีกันมาไม่รู้วิ่งหนีอะไร ไม่เป็นไรค่ะ วิ่งหนี